สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเรานะคะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับวันนิสามิวสิคเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะวันนิสามิวสิคมีสินค้ามานำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือไมโครโฟนไร้สายคู่นะคะ เป็นไมโครโฟนไร้สายนะคะ หรือไมค์ลอยถือคู่นั่นเองนะคะ ไมค์ลอยยี่ห้อนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ MASTECH นะคะ เป็นไมค์ลอยยี่ห้อ MASTECH นะคะ รุ่น วาย จี เก้าสามแปด นะคะ เป็นไมค์ลอยถือคู่คลื่น ยู เอช เอฟ นะคะ คลื่นของเขานะคะถูกต้องตามกสทช.นะคะสำหรับคลื่นตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะไมค์ลอยของเราเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคุณสมบัติของมันนะคะว่า คุณภาพดีแค่ไหนนะคะ เสียงดีแค่ไหนนะคะ รับสัญญาณได้ไกลเท่าไหร่ คุ้มค่าราคาถูกขายดีที่สุดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ไมค์ลอยรุ่นนี้นะคะ เป็นไมค์ลอยถือคู่คลื่น ยู เอช เอฟ นะคะคลื่นของเขาอยู่ที่ แปดศูนย์สามถึงแปดศูนย์หก นะคะ ตัวไมค์นะคะตัวรับไมค์เป็นดิจิตอลนะคะ บอกเลขความถี่นะคะ body rack นะคะ ส่วนตัวไมค์เป็นดิจิตอลนะคะ ตัวไมค์นะคะ ตัวไมค์ <laughs> ตัวไมค์นะคะ ตัวไมค์เป็นดิจิตอลนะคะ บอกเลขความถี่ body rack นะคะ ส่วนลูกไมค์นะคะ หรือหรือหรือตัวลูกไมค์นะคะ ก็เป็นจอดิจิตอลเหมือนกันนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ลูกไมค์นะคะ และชุดย้ายเสานะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้นะคะ มีย้ายเสาในตัวได้ทั้งด้านหน้าไปด้านหลังนะคะ ด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟรถ สิบสอง โวลต์นะคะ ช่องออกเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ค่ะ แยกสัญญาณรวมนะคะ เป็นแจ็คโฟนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวไมค์กันนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับไมค์ลอยตัวนี้นะคะ แกะกล่องกันเลยนะคะ เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะคะ รับประกันหนึ่งปีนะคะ เป็นไมค์ลอยถือคู่ขึ้น ยู เอส เอฟ นะคะ อันนี้ใบรับประกันนะคะ มาดูตัวไมค์กันนะคะ ตัวไมค์ ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะคะ สามารถเข้าแหลกได้นะคะ นี่นะคะ เป็นตัวรับสัญญาณ จอแสดงผลตรงนี้นะคะ เป็นจอ แอล อี ดี นะคะ อันนี้คือใส่เสานะคะ สองข้าง โอเคค่ะ อันนี้คือตัวไมค์นะ ตัวรับไมค์นะคะ เขาเรียกตัวอะไร ตัวรับสัญญาณเนาะ อันนี้คือเครื่องรับสัญญาณไมค์ลอยนะคะ มาดูข้างในกันว่ามีอะไรมาบ้าง ในนี้นะคะจะมีไมค์ลอยให้ อันนี้คือลูกไมค์นะคะ ไมค์ลอยถือคู่นะคะ ขึ้น ยู เอส เอฟ นะคะ ขึ้นใหม่นะคะ แปดศูนย์สามถึงแปดศูนย์หก นะคะ ถูกต้องตามกสทช.แล้วก็จะแถมสายแจ็คโฟนโมโนให้นะคะ หนึ่งเส้น อันนี้คือสายไฟนะคะ อันนี้คือสายอะแดปเตอร์นะคะ และที่สำคัญในนี้มีถ่านแถมให้ด้วยนะคะ สี่ก้อน ไมค์ลอยรุ่นนี้ใช้ถ่าน สอง เอ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูข้างใน นี่นะคะ ช่องใส่ถ่าน ถูกต้องนะคะ ถูกต้องตามกสทช.เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะคะ Channel A มาดูตัวที่สองกันนะคะ นี่ตัวที่สองใส่ถ่านช่องนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ของกสทช.ติดเรียบร้อยค่ะ เนี่ยไปถ่ายนู่น ไปถ่ายนะ ตัวเครื่องรับของเขานะคะ พร้อมจอแสดงผล แอล อี ดี นะคะ ส่วนด้ามไมค์ตัวนี้นะคะ เป็นด้ามอลูมิเนียมออกแบบสวยงามพร้อมจอแสดงผล แอล อี ดี นะคะ ตัวเครื่องรับสัญญาณของเราคือตัวนี้สามารถยึดเข้าแหลกได้นะคะ เสาอากาศนะคะ ใส่ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังกันด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ใส่ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ส่วนสายลิงก์จะฝังอยู่ในตัวเครื่องเลยนะคะ สายลิงก์นะคะ จะฝังอยู่ในตัวเครื่อง โดยที่เราไม่ต้องใช้ชุดย้ายเสานะคะ ไมโครโฟนรุ่นนี้นะคะ ใช้แบตเตอรี่ขนาด สอง เอ นะคะ หรือว่าฐาน สอง เอ นั่นเองนะคะ คลื่นความถี่ ยู เอส เอฟ นะคะ ถูกต้องตามกสทช.เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเอาไปแล้วใช้ไม่ได้นะคะ รับรองว่าใช้ได้แน่นอนนะคะ รับสัญญาณประมาณ แดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร โดยประมาณนะคะ หรืออาจจะได้ไกลกว่านั้นนะคะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็ว่าได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะคะ ใส่ถ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงของเขานะคะ ถ่านนี้เขาจะแถมมาให้นะคะ ทุกท่าน แถมทุกรุ่นเลยค่ะ ถ้าไมค์ลอย ซื้อไมค์ลอยไม่แถมถ่านเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะคะ แสดงว่าเขาลืมมาใส่ให้ แต่ว่าของเรานะคะ ไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนนะคะ เราจะมีถ่านแถมให้ทุกทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับไมค์ลอย เอาไปก็คือใช้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ถ่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเทสให้ดูนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าทุกท่าน พี่ๆชาวเครื่องเสียงทุกท่าน ถ้าใช้แล้วนะคะ แนะนำให้ถอดถ่านออกนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานต่อเนื่อง เพื่อยืดอายุการใช้งานของไมค์ลอยของเรานะคะ มันจะอยู่ได้นานนะคะ อย่าแช่ไว้นะคะ ถ้าเลิกงานก็แกะถ่านออกนะคะ จะได้ยืดอายุการใช้งานนะคะ อันนี้คือใส่ถ่านแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า ต่อไปไปเปิดเครื่องกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเครื่องเปิดตรงนี้นะคะ เห็นไหม เปิดเครื่องเปิดตรงนี้นะคะ กดเข้าไป นี่นะคะ จอแสดงผลขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นจอ แอล อี ดี นะคะ เป็นจอ แอล อี ดี อันนี้ Channel A นะคะ อันนี้ Channel B นะคะ อันนี้คือตัวไมค์นะคะ เราจะเปิดวิธีเปิดคือดันขึ้นค่ะ นี่นะคะ สัญญาณเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้อยู่ที่ แปดศูนย์ห้า นะคะ ตรงกันนะคะ Channel B นะคะ ตรงกัน หน้าจอตรงกัน โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะคะ อันนี้ อันนี้คือ Channel A นะคะ นี่นะคะ เราจะเปิดนะคะ ถ้าเปิดก็จะมีไฟขึ้นมานะคะ ตัวนี้คือ Channel A นะคะ Hello test test one two three สวัสดีค่ะ เสียงดีไหมคะทุกท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดู Channel B กันนะคะ ตัวนี้นะคะคือ Channel B นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ขึ้นสัญญาณที่ แปดศูนย์ห้า นะคะ ตรงกันกับหน้าจอนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล test สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ไมค์ลอยตัวนี้นะคะ รับสัญญาณได้ไกลนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ เสียงดีมีคุณภาพนะคะ เป็นไมค์ลอยคลื่นใหม่นะคะ แปดศูนย์สาม ถึง แปดศูนย์หก กันเลยทีเดียวนะคะ โอเคนะคะ สำหรับไมค์ลอยรุ่นนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล test test สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราทุกท่านเลยนะคะ พอยังคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสามิวสิคค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วนะคะ จบไปแล้วสำหรับการลอง test เสียงของไมค์ลอยยี่ห้อ MASTECH นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะไมค์ลอยยี่ห้อนี้นะคะ เสียงดีกันหรือเปล่านะคะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ถ้าท่านสนใจสั่งซื้อนะคะ ให้ทักไลน์มาคุยกันได้นะคะ ไอ ดี ไลน์เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้าแปด นะคะ วันนิสามิวสิคค่ะ ท่านก็ ไอ ดี ไลน์ก็ตามเบอร์โทรเลยนะคะ กดเข้าไปค้นหาก็จะเจอวันนิสามิวสิคเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากพี่ๆชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสามิวสิคค่ะ ถ้าชอบก็สั่งซื้อได้นะคะ ราคา สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นจ้า บ๊ายบาย ติดตามใหม่ได้คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ